โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะพี่เจมส์พูดถึงเรื่องงานในวันนี้หน่อยครับ
อ๋อครับผมก็ ดีใจมากๆครับผมที่แบบได้มาร่วมงานเปิดตัวเรื่องอ่ามาเฟียเดอะซีรีส์นะครับผมก็จริงๆก็ เคยคุยกับพี่โจไว้แล้วว่าแบบเขาอยากจะจัดไปแบบนี้อะไรเงี้ยแต่เราไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ก็รู้สึกว่าเอ่อรู้สึกดีดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบพี่ๆแฟนคลับหรือว่าแบบพี่ๆทีมงานอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อย่างงานของเราช่วงนี้มีอะไรอยู่บ้างเลยอัปเดตหน่อยครับ
อ๋อช่วงนี้ก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่องพี่เจตคนกลางครับผมกับอย่าเล่นกับเอ่อนนท์ใช่ครับ <coughs> โทษครับโทษครับผมก็กำลังแบบถ่ายทำก็กำลังจะเวิร์กช็อปกันอยู่ครับใช่
โอเคครับ รายละเอียดตอนนี้มัน ขั้นไหนอะไรไงแล้วครับ
อ๋อตอนนี้ก็ อยู่ในขั้นตอนการเวิร์กช็อปครับแล้วก็เริ่มถ่ายทำน่าจะประมาณปลายเมษายนนี้ใช่ครับผม
อ่า character ประมาณไหนแบบบอกได้ไหมพอจะบอกได้ไหมครับ
character ผมรับบทเป็นเอื้อครับก็จะเป็นแบบแนวแบบว่าเป็นคนเหวี่ยงเป็นคนดุเป็นคนแบบจริงจังกับกับงานอะไรเงี้ยจริงจังกับงานแล้วจะแบบ <laughs> แล้วผมก็จะจริงจังกับงานแล้วก็แบบจะจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมากๆอะไรประมาณนี้
เหมือนกับชีวิตจริงเราไหมหรือแตกต่างกันสุดขั้วเลยอะไรอย่างเงี้ยเจมส์
ก็เหมือนกันค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าส่วนส่วนตัวเราเป็นคนโลกส่วนตัวสูงใช่ครับแบบเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานมากๆอะไรเงี้ยครับแต่ก็แบบอาจจะไม่ได้เหวี่ยงเท่ากับคนนั้นอะไรเงี้ยใช่ครับผม
ก็ไม่ต้องไปหาพวก reference เลขอะไรเยอะรูปแบบ
ใช่ครับผมแต่ก็อาจจะมีทำความเข้าใจเกี่ยวกับบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยครับบุคลิกแล้วก็แบบการพูดจาการใช้สายตาอะไรประมาณนี้ครับใช่ครับผม
อย่างงานอีเวนต์เป็นไงวันนี้แฟนคลับก็แบบเออมาให้กำลังใจกันค่อนข้างเยอะมากเลยเจมส์
เอาจริงๆก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับผมก็เพราะว่าแบบเราแจ้งแบบว่าด่วนด้วยเพราะว่าแบบเรามีงานเยอะมากจนแบบไม่ได้ได้แจ้งแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่มามากๆนะครับขอบคุณจริงๆก็
โอ้
เป็นแบบทำให้เราใจชื้นขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาก็ support เราตลอดเนาะกลุ่มแฟนคลับ
ใช่ครับขอบคุณจริงๆเลยครับผม
ตอนนี้เป็นไงเวลาออกงานอย่างเงี้ยเราแบบป้องกันหรือบอกอะไรเขาไหมว่าเออให้ระมัดระวังตัวนะโควิดมันก็ยังมีอยู่
ป้องกันการเข้าใกล้อะไรแบบนี้
เออ ทำความเข้าใจกันไหมครับ
อ๋อจริงๆเจมว่าแบบทุกคนน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะแบบเขาก็ save เราแล้วเราก็ save เขาด้วยอะไรเงี้ยครับก็น่ารักมากๆจริงๆที่เขาช่วยกันอะไรเงี้ยครับ
อันนี้เราจะมีงานของเจมส์แบบให้เห็นกันตลอดไหมหรือว่ามาเจอแบบนี้
ปีนี้
เรื่อยๆไหมครับ
อ๋อถ้าช่วงนี้ก็
ช่วงนี้
ต้องรอติดติดเอ่อต้องรอติดตามครับผมเพราะว่าแบบมันแบบมาแบบว่าไม่แน่นอนอะอะไรอย่างงี้ครับผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับใช่
สุดท้ายฝากถึงแฟนๆหน่อยครับกับ
ครับผมก็ยังไงก็ฝากเรื่อง The Mafia Series ด้วยนะครับผมปืนกลกับคนเพี้ยนนะครับก็ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับผม ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับผมเวลาตอนห้าทุ่มนะครับยังไงก็ฝากนัดด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฝากช่องทางติดตามตัวเราเองด้วย
อ่าก็ฝาก ไอ จี ครับผม J A M E S S P M K นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามดูมันดิทีวีด้วยนะครับผมเป็น channel ใน YouTube ครับก็จะได้แบบเห็นว่าแบบมีคอนเทนต์หรือว่ามีงานอะไรติดต่อมาก็จะได้แบบตามพวกเราทันนะครับ
อ่ะเจมส์ฝากอวยพรสงกรานต์หน่อยครับให้กับแฟนคลับอ่าสงกรานต์ครับใกล้ถึงแล้วลูก
อ๋อสงกรานต์เหรอครับ เอ้ยอยากไปสงกรานต์
อ่ะ
<laughs> ครับก็สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับก็ใครที่ได้กลับบ้านก็กลับไปรดน้ำดำหัวพ่อกับแม่หรือว่าญาติผู้ผู้ใหญ่นะครับผมก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่โควิดอยู่ก็ save ตัวเองก็น่าจะดีกว่านะครับผมยังไงก็ฝากดูแลตัวเองด้วยครับ Happy สงกรานต์ Day ครับ
โอเค ขอบคุณน้องเจมส์ครับขอบคุณครับ insert หน่อยนะลูก
ครับขอบคุณครับ
insert เดียวก่อนก็ได้ขึ้นข้างบน
ได้ครับ
ข้างบน